ดูน้ำจิ้มน้ำจิ้มดู โอ้โห นี่เป็นไงดู อ้าว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาและน้องๆหนูๆทั้งหลายนะครับวันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับโหน่ง BRANDNEW SUN man นะครับวันนี้ก็เป็นเวลานี่ดูกลางคืนแล้วน่าจะประมาณ5 ทุ่มแล้ว วันเนี้ยพิเศษเลยผมจะพาทุกคนนะไปกินหมูกระทะต้อนรับลมหนาวกันนอกสถานที่แต่นอกสถานที่นั้นน่ะคือสถานที่ไหนเดี๋ยวทุกคนตามผมมาครับโอเคไปเร็วอ้าวทุกคนนี่ตอนนี้นะครับ ไอ้นอกสถานที่ของผมนี่ก็คือสวนข้างบ้านผมเองดูบรรยากาศดิเป็นไง นี่ทุกคนผมลืมบอกไปคือว่าผมต้องสวัสดีวัยรุ่นชลบุรีด้วยนะเพราะว่าบ้านผมอยู่ชลบุรีบอกเลยว่าชลบุรีหนาวมากตอนนี้นี่แล้วดูอันนี้คือของที่ผมเตรียมมานะนี่ดูอันนี้หมักเองดูสุดยอดเลยและนี่ก็ผักนี่พวกนี้นี่และเตาเอาโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวไอ้นี่ก่อนไอ้ก่อไฟก่อนแล้วเดี๋ยวมาชมบรรยากาศตอนคืนตอนที่ผมกินกันโอเคครับไป เอาละครับทุกคนนี่ผมก่อไฟเสร็จแล้วนู่นเป็นไงโอ้โหทุกคนนี่บรรยากาศโคตรได้บอกเลยนี่เดี๋ยวผมเริ่มใส่น้ำกันเลยนี่ใส่นี้ก่อนมันจะหกตัวเนี่ย พอแค่นี้พออุ้ยแมลงลงไฟว่ะแป๊บนึงนะทุกคน ตักแมลงก่อน นี่ ดูโอ้ทุกคนตอนนี้ผมบอกเลยบรรยากาศโคตรดีอ่ะนี่อันนี้ทุกคนเห็นป่ะนุ่น กล้องไปดูนู่นดิเนี่ย อันนั้นบ้านผมนะเห็นป่ะ แล้วนี่สวนข้างบ้านผม คือเปลี่ยน feel ไง กินหมูกระทะตอนคืนแล้วก็กินข้างบ้านด้วยนี่ ดูน่ากินมากให้ตีไข่ก่อน นี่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  นี่ดู โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยลมแรงอ่ะ ใครอยู่ชลบุรีแวะมาก็ มากินหมูกระทะบ้านผมได้นะตอนเนี้ย เอาทุกคนเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวรอก่อนรอให้มันสุกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมากินพร้อมกันโอเคครับไปเดี๋ยวรอแป๊บนึง นี่ทุกคนดูดิน่ากินว่ะ โอ้โหสุดยอดเลยนี่เดี๋ยวผมลองชิมก่อนอันดับแรกเลยคนดูเดี๋ยวผมกินให้ดูเลย ดูน้ำจิ้มน้ำจิ้มดู โอ้โห นี่เป็นไงดู อ้าว อร่อยมากเลยอ่ะมาชิมน้ำก่อน ชื่นใจมากเลยอะทุกคนใครแบบเห็นคลิปเนี่ยอยากจะทำตามอ่ะทำได้นะเปลี่ยนบรรยากาศไงทุกคนคือบางทีเบื่อกินที่บ้านเบื่ออะไรเงี้ยมีสวนข้างบ้านก็เนี่ยมาก่อไฟแล้วก็ก่อเตาหมูกระทะกินกันได้บรรยากาศด้วยแบบบางคนไม่ได้ออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยกินอยู่บ้านชิวๆเลยเพราะช่วงเนี้ยมันหนาวแล้วไงอากาศเย็นผมว่าเนี่ย จังหวัดอื่นน่ะก็น่าจะหนาวเหมือนกันนั่นแหละน่าจะอากาศเย็นเหมือนกันแหละช่วงเนี้ยดูดิโอ้โห สุดยอดสุดยอด โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ครับโอเคครับ สุดยอดเลย อ้าวโอเคนะครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็พาทุกคนมากินหมูกระทะ ท่ามกลางบรรยากาศ สวนข้างบ้านนี่ได้ feel ไปอีกแบบหนึ่ง จบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอผมใหม่โอเคครับสวัสดีครับ อร่อย นี่เปลี่ยนบรรยากาศดูดิ ชั่วโมงนี้หมูกระทะตอนคืนเป็นไงโคตรเด็ด โอเค